สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะมาแสดงความยินดีกับพี่แจ็คสันนะคะ ในฐานะที่ได้เป็น brand ambassador นะคะทุกคนค่ะ of C2 Water นะคะ อย่างเป็นทางการแล้วนะคะทุกคน เขาได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าพี่แจ็คเป็น brand ambassador นะคะทุกคนค่ะ น้ำดื่ม C2 นั่นเองนะคะทุกคนค่ะ หลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะคะ ได้มีการประกาศออกมาเป็นรูปเป็นเงาๆใช่ไหมว่าเออคือใคร แต่ทุกคนก็ต่างเดากันได้อยู่แล้วว่าเป็นพี่แจ็คสันแน่นอน แล้วในที่สุดวันนี้เขาก็ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการแล้วว่าคือพี่แจ็คสันเธอยังไง ในฐานะคนที่ขี้เกียจดื่มน้ำอย่างฉันที่แบบไม่ค่อยอยากดื่มน้ำเพราะว่าขี้เกียจเข้าห้องน้ำแต่ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเราจะต้องดื่มน้ำซีทรูวันละ8ขวด8ขวดเท่านั้น จากที่ไม่ค่อยดื่มน้ำก็คือวันละ3ลิตรไปเลยเพื่อสุขภาพ อันนี้คือแบบเพื่อสุขภาพจริงๆ แล้วก็เพื่อผู้ชายด้วย <laughs> เพื่อผู้ชายเป็นแบบส่วนประกอบ แต่ว่าเพื่อสุขภาพเป็นส่วนสำคัญเนาะ แต่ไงก็ยินดีกับพี่แจ็คด้วยนะคะสำหรับ brand ambassador ในครั้งนี้ก็คือแบบดีใจมากๆเลย แล้วก็อยากให้ทุกคนนะคะ ช่วยสนับสนุนพี่แจ็คด้วย แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ใหม่จะไปตามล่าหาน้ำดื่มซีทรูมาแล้วเดี๋ยวมาชิมกันดูว่า รสชาติเป็นยังไง อร่อยแค่ไหนนะจ๊ะทุกคน วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย